สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านฟังเคยทำ Engagement Survey บ้างไหมฮะในบริษัท ผมว่าในปัจจุบันนี้เรื่องของ Engagement ของพนักงาน เรื่องของ Employee Experience ของพนักงาน ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นหลายตำรานะฮะที่แล้วแต่เขาจะเรียกชื่อ แต่เอาเข้าจริงๆ ก็คือเรื่องของความรู้สึกที่อยากจะทำงานกับองค์กรเนี่ยของพนักงานเราเองเนี่ยนะฮะ มันมีมากน้อยแค่ไหน หลายองค์กรพยายามที่จะสร้างเรื่องของวิธีการเพื่อทำให้พนักงาน engage หรือรู้สึกผูกพันกับการทำงานในองค์กรเพื่อที่จะได้กระตุ้น แล้วก็ส่งเสริมให้พนักงานสร้างผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเวลาเราพูดถึง engagement เนี่ยส่วนใหญ่ผู้จัดการของแต่ละฟังก์ชันเนี่ยก็มักจะมองไปที่ฝ่าย HR ว่านี่แหละ คุณนี่แหละจะต้องเป็นคนสร้างให้พนักงานเรารู้สึก engage นะ ทั้งๆที่เรื่อง engagement ก็มีมามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลายองค์กรที่ยังเข้าใจแบบนี้อยู่ว่า HR นี่แหละคือคนที่จะต้องสร้าง engagement ให้เกิดขึ้นกับพนักงานทุกคนในองค์กรให้ได้ ในทางปฏิบัติ HR ทำได้แบบนั้นจริง ๆ หรือท่านผู้ฟังคิดยังไงครับ Engagement เนี่ยความรู้สึกของพนักงานที่จะรู้สึกผูกพันเนี่ยแน่นอนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าพื้นฐานหรือที่เราภาษาอังกฤษเราเรียกว่า infrastructure นะฮะหรือที่ระบบโครงสร้างพื้นฐานภายในองค์กรเราเนี่ยมันจะต้องดีแน่ๆล่ะ เพื่อทำให้พนักงานรู้สึกว่าเข้ามาทำงานแล้วทำงานได้ค่อนข้างที่จะมั่นคง รู้สึกได้ว่าองค์กรนี้ทำให้เขาสามารถที่จะเติบโตไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบพื้นฐานทุกอย่างนะฮะเรื่องของ leadership เรื่องของโครงสร้างองค์กร เรื่องของระบบ HRM นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบค่าตอบแทน การประเมินผลงาน ระบบ HRD ทำให้เขาได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Career Path ต่างๆ ระบบพวกนี้ซึ่งเป็นพื้นฐานของงาน HR เนี่ยแน่นอนฮะ การที่เราต้องการจะสร้าง Engagement ให้เกิดขึ้นให้ได้ ระบบพื้นฐานพวกนี้มันต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับเรียกว่ามาตรฐานนะครับ ไม่งั้นพนักงานเองก็จะรู้สึกว่ามาทำงานที่นี่แล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้รับการดูแลด้วยระบบ HR ที่ดีอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบเหล่านี้โอเค หรือได้มาตรฐานแล้วเนี่ย มันอาจจะยังไม่เกิด engagement ตรงๆนะครับ ถ้า Line Manager หรือผู้จัดการเนี่ยยังคงปฏิบัติต่อพนักงานแบบไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ หลายองค์กรมี Manager ในลักษณะที่ว่าโบยไปให้ HR บอกว่าคุณนั่นแหละต้องทำหน้าที่ให้พนักงานของผมรู้สึกผูกพัน ทั้งๆที่ตัวเขาเองนะในฐานะ Manager ไม่ได้ไปสร้างบรรยากาศแบบนั้นให้กับพนักงานเขาเลย แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยนั่นคือหน้าที่ของ HR ยังมีองค์กรแบบนี้อยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังเชื่อหรือไม่ เจออยู่เยอะทีเดียวใน ประสบการณ์ที่ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยได้เข้าพบหลายองค์กรเนี่ยก็ยังมีองค์กรที่มีผู้จัดการคิดแบบเนี้ยเอาเข้าจริงๆแล้ว engagement เนี่ยมันอาจจะถูกแยกเป็น 2 ส่วนหลักๆนะฮะ ส่วนแรกก็คือเรื่องของ System Infrastructure ซึ่ง HR กับผู้บริหาร รวมถึงอาจจะต้องเป็นหน้าที่ของระดับสูงทั้งหลายเนี่ยจะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นด้วยนโยบาย ด้วยระบบงานด้วย process ต่างๆ ที่ต้องทำให้มันได้ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะสร้าง engagement ให้ได้ในความรู้สึกของพนักงานโดยตรงเลยเนี่ยก็คือ Line Manager นี่แหละครับ มันเลยทำให้หลาย ๆ องค์กรพยายามส่งเสริมให้ผู้จัดการสายงานของตัวเองเนี่ยเรียนรู้เรื่องของ HR for non HR เรียนรู้เรื่องของ motivation เรียนรู้เรื่องของเทคนิคทักษะต่าง ๆ ที่ทำให้พนักงานรู้สึก engage ได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะชื่อว่า Employee Engagement เนี่ยแหละ เขียนโดย Kevin Kruse เนี่ยนะครับเขาบอกว่า HR น่ะนะโอเค เป็นปัจจัยพื้นฐานกับผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอันนี้เลี่ยงไม่ได้ เพราะว่านี่คือหน้าที่ที่ต้องทำระบบอยู่แล้ว แต่ day to day work เนี่ยตัวผู้เขียนเองเขาบอกว่า engagement เนี่ยสร้างได้ทันทีจากคนที่เป็น line manager นี่แหละ มี 4 ประเด็นที่เขาอยากให้โฟกัสนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ communication เป็นการสื่อสารสื่อความในทีมของเราเองเนี่ยแหละครับ ผู้จัดการบางคนเนี่ยแทบจะไม่เคยสื่อสารพูดจากับลูกน้องตัวเองเลยก็มีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายการทำงาน ความคืบหน้าในการทำงาน ลูกน้องทำงานดีแล้วไม่เคยพูดคุยอะไรกับเขาเลย แต่พอลูกน้องทำงานแย่ปุ๊บเนี่ยก็เรียกมาด่าซะ เสียผู้เสียคนกันไปก็มีหลายคนทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้การสื่อสารแย่ๆแบบนี้ engagement จะเกิดขึ้นในทีมงานของเราได้อย่างไร ถูกไหมฮะ แม้ว่า HR อาจจะมีระบบที่ดีมาก แต่ Line Manager ไม่เคยพูดจาไม่เคยสื่อสารแบบนี้ ผมว่ามันก็ยากอะครับที่จะเกิดขึ้นได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันใกล้ตัวพนักงานมากกว่าระบบ HR ที่อาจจะต้องใช้เวลาช่วงหนึ่งที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าเออเข้ามาอยู่ทำงานที่นี่แล้วเขาเติบใหญ่เขาได้รับการพัฒนา แต่ day to day ทุกวันที่เขาต้องมาทำงานเนี่ยเขาต้องเจอกับภาวะที่ไม่มีการพูดคุยสื่อสารระหว่างเขากับนายเนี่ยแบบนี้ผมว่ายังไง engagement ก็เกิดยาก อันนี้คือปัจจัยแรกนะครับ ปัจจัยที่ 2 ที่ผู้เขียนเขียนไว้คือเรื่องของ growth and development ซึ่งตัวระบบมันเองแน่นอนมันต้องมีแล้วล่ะ career development plan เรื่องของ training roadmap ต่างๆ แต่ตัวผู้จัดการเองเนี่ยใส่ใจไหมใน growth และ development ของทีมงานของตัวเอง มีการวางแผนความก้าวหน้าให้กับพนักงานแต่ละคนหรือเปล่าว่าลูกน้องของเราแต่ละคนเนี่ยจะต้องเติบโตไปไหน มีการพูดคุยกันไหมถึง passion ถึงเป้าหมายของพนักงานแต่ละคน หลังจากนั้นก็มีการส่งเสริมหรือเปล่า ว่าให้พนักงานแต่ละคนได้รับการพัฒนาไปในลู่ไปในทางที่เขาต้องการจริงๆ โดยอาศัย HR เป็น facilitator นะครับ แต่เท่าที่เคยเจอมาบางองค์กรที่ engagement score ต่ำๆเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เกิดจากตัวนี้แหละครับว่าผู้จัดการหัวหน้างานไม่เคยที่จะใส่ใจพนักงานเลยในแง่มุมของการพัฒนาพนักงานนะครับ คือตัวพนักงานเองเนี่ยบางครั้งก็ต้องการจะปรึกษาว่าถ้าเขาจะโตไปในเส้นนี้อยากเป็น specialist อยากเป็น manager เนี่ยตัว manager มีตัวนายเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรจะต้องทำอย่างไรบ้างขอคำแนะนำหน่อย แต่นายเองก็ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยตอบ ก็บางทีก็โบยไปที่บอกคุณไปถาม HR เอง ซึ่งทั้งๆที่ตัวใกล้ตัวพนักงานมากที่สุดคือหัวหน้านี่แหละกลับไม่ใส่ใจ แล้ว HR จะอนุมัติได้อย่างไรถูกไหมฮะว่าคนคนนี้ต้องไปอบรมเรื่องนั้นเรื่องนี้ คนที่อนุมัติจริงคือนายโดยตรงของเขามากกว่า ผู้จัดการรู้ไหมว่าจุดแข็งจุดอ่อนของพนักงานแต่ละคนของเราเป็นยังไง จะต้องพัฒนาอะไร นี่แหละฮะตัวเนี้ยถ้ามีจุดนี้เพิ่มขึ้น engage ของพนักงานในทีมก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ 2 นะครับ คือ growth and development ตัวที่ 3 คือ recognition and appreciation แปลเป็นไทยคือการให้ความสำคัญ แล้วก็ให้การยอมรับในตัวของพนักงานที่อยู่ในทีมของเรานี่แหละ ว่าพนักงานทำงานมาแล้วเนี่ย ตัวนายมีการชื่นชมผลงานไหม มีการบอกเขาไหมว่าผลงานเขาโอเคไม่โอเคแค่ไหน แล้วถ้าไม่โอเคจะต้องพัฒนาอะไร ถ้าผลงานดีมีการ recognize หรือทำให้เขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับจากนายและจากทีมงานหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังจริงๆนะครับ ผมว่าประเด็นสำคัญเนี่ยคือตัวนี้แหละ recognition เราเคยทำให้พนักงานรู้สึกถึงการยอมรับจากตัวเราในฐานะที่เป็นหัวหน้าเขาหรือเปล่า ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จนะ งานของเขาแม้ว่าอาจจะมีบางงานนะครับ บางตำแหน่งที่ดูแล้วเป็นงานประจำเป็นงาน routine แต่ถ้าเราคุยกับเขาอะว่า routine ของคุณเนี่ยอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าคุณทำสำเร็จเมื่อไหร่ทีมงานของเรานี่ก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยในแง่ไหน มันจะทำให้พนักงานรู้สึกถึงแรงจูงใจในการทำงาน กับในทางตรงข้ามถ้าเราไม่พูดไม่คุยไม่บอกเลย ไม่มีการชื่นชม ไม่มีการบอกเขาว่าเขาสำคัญกับทีมยังไงเนี่ย พลังแล้วก็แรงจูงใจตรงนี้มันก็จะค่อยๆหายไปหายไปหายไป หลายคนจะบอกว่าก็เราขึ้นเงินเดือนเขาทุกปีแล้วไง โบนัสก็มีทำไมเราต้องไปชมเขาไอ้นั่นน่ะมันปีละครั้งนะครับ บางองค์กรจะปีละ2ครั้งแล้วก็หายไปทั้งปี ดังนั้นเรื่องของ recognition มันทำได้ทุกวันไงฮะ มันทำให้พนักงานในทีมของเรา engage กับงาน engage กับองค์กร รวมทั้ง engage กับตัวท่านเองในฐานะที่เป็น manager ด้วยซ้ำไป อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าถ้าเราสร้างได้ manager สร้างได้เนี่ย พนักงานจะเกิดความรู้สึกที่ดีมากในการทำงาน ตัวสุดท้ายก็คือ trust and confidence ทำให้พนักงานรู้สึกมั่นใจ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาฝากอนาคตกับทีมงาน ฝากอนาคตกับหัวหน้างานของเราได้ ลักษณะของหัวหน้างานที่ไม่ทำให้พนักงาน trust เลยคืออะไรฮะ คือเอาดีเข้าตัวโยนชั่วใส่ลูกน้องนี่แหละ มักจะทำให้ลูกน้องไม่ trust เลยนะถ้าลูกน้องสามารถไปได้เขาไปตั้งแต่วันแรกละ บางคนอาจจะบอกไปไหนไม่ได้ก็ต้องอดทนอยู่แบบนี้ ซึ่งความอดทนตรงนี้มันก็มีจำกัดอยู่แล้วนะอีกตัวหนึ่งที่จะสร้าง trust ได้ก็คือเวลาหัวหน้างาน พูดอะไรไปรับปากอะไรไปก็ต้องรักษาสัญญาทำตามในสิ่งที่เคยพูดเอาไว้ด้วย คือไม่ใช่สักแต่ว่าพูดพูดพูดไปบอกว่าสัญญาเดี๋ยวจะทำให้ แต่พอถึงเวลากลับกลายเป็นว่าเงียบกริบพนักงานเองทวงถามนายก็บอกไม่เคยพูด ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ายังไง engagement ก็ไม่เกิด เพราะนั้น 4 ปัจจัยนี้สำคัญนะครับ ถ้าตัว infrastructure เราไม่ได้ไปแตะมันไม่สามารถจะไปแตะมันมากนัก ดังนั้นตัวในฐานะที่ท่านเป็น Line Manager อย่าลืมนะครับ 1. Communication สื่อสารระหว่างกัน 2. วางแผนเรื่อง growth and development ให้กับพนักงานทุกคนในทีม 3. ทำดีอย่าลืม recognition appreciation ชื่นชมผลงานเขา ถ้าผลงานไม่ดีก็ feedback พร้อมกับไปหาข้อที่ 2 คือ growth and development หลังจากนั้นก็ต้องทำตัวให้พนักงานเชื่อมั่นเชื่อถือได้โดยการสร้าง trust and confidence รักษาสัญญาที่ให้ไว้นะครับ พูดคำไหนคำนั้น รวมถึงทำให้พนักงานรู้สึกว่าปลอดภัยเวลาทำงานอยู่ในทีมนะครับ นี่คือ 4 ประเด็นที่น่าจะทำให้เกิด engagement ในทีมงานของเราได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมักจะเป็นหน้าที่ของ Line Manager นะครับ วันนี้ก็ฝากประเด็นไว้ประมาณนี้เผื่อจะมีไอเดียไปสร้าง engagement ในทีมงานของท่าน พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ